สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดีมมี่และบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีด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 ี
Everybody your hands up ตุ้ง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 
จับไข่ จับไข่หนู
ตุ้ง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 โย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 
โอ้ย บับเบิ้ลบีแย่งซีนดีมอ่ะ ก็ดีมก็จะ ไม่มีอะไรมาก มาโชว์สเต็ปไก่ สเต็ป ไก่สไตล์ดีมมี่ อ้าว โอ้โห เฮ้ยไปอันนี้อาร์คอะไรอ่ะ
ไหนพี่
อ๋ออินฟาโนเอ้าทำไมลายเป็นงั้นอ่ะ อินฟาโนลายเป็นงี้เหรอ
ไหน
เนี่ย
ใช่ครับอีฟโนไลน์เป็นอย่างนี้ครับ
หรอ ไม่ทำไมมันไม่สวยเลยวะ
ใช่ฮะ
เอาเอาเย้ดีดีปังตอทอง ใช่ป่าวะ ที่มันฟันอย่างเงี้ย ใช่ปังทอง
จีเอ ช
ใช่
Bomb has been planted.
อ่ะแล้วอันไหนเขาเรียกปังตอ
ปังตอเออปังตอคือไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหรอป่ะ เออ
ที่มัน
อะคุริอ่ะ
โอ้
นั่นไง
รู้เรื่องเลย
บินแล้วหนึ่งราย
รู้เรื่องเลย เฮ้ย มันกู้แล้ว ยิงมันดิไอ้ชายยิง โอ้ ปะโถกากกากพิมพ์กาก
ไม่กูใส่บัฟให้
Bomb defused.
ฮะ
Mission failed.
อะไรวะ
ยิง
โอ้โหฝั่งนู้นมี
ปืน
All right,
แค่สอง
ปืนบวกสเต็งแล้วยิงหนักขึ้นยิงหนัก
move out.
เอโต้ปืนบวกสเต็งโอ้คัน
ขึ้น
คันคันคันก้าวก่อน คายละ
เช็ดน้ำลาย
อ๋อ
แล้วตายเลยได้ไหม
มันยืนรองี้เลย โอ้เย็ดเป็ด
เย็นเป็ด มันยืนอยู่งี้มันก็ยังอุตส่าห์เดิน
เอ้ามันจะไปรู้ไหมว่ามันยืนรออยู่อ่ะ โอ้โหมันหมดโดนไปสองตัวแล้วเนี่ย อ้าว นี่เบล็อกเบล็อก โอ้โหมันก็ยังยืนรออยู่ที่เดิมเลยนะไป
User joined your channel.
ยังรออยู่เหรอ
มันเนี่ยมันอะไรมันไปแล้วไอ้ไอ้ชายไอ้นี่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 โอ้
เออเออเอออันนี้ก็ไม่หลบด้วยนะว้า
ไม่เราจะเจ็บจะเจ็บไก่ ยืนยิงนิ่งๆโอ้เจโดปกป้อมอัดคลิปค่ะมาเล่นไหมพี่ไอ
ทำอะไรกันนะ
อัดคลิปจะดีม มาเล่นกัน เล่นพกบอมกัน
โอ้ผมมาใหม่อะเหรอ
โอ้ไปไม่มาเห็นน่ะแม่งใช้พกบอมอย่างเดียวเลย อย่างเกรียนอ่ะ โอ้ ไม่ไปแล้วดิไม่ไปแล้ว
ผมเป็นคอมแมนดีกว่า
ไม่เอ้ย กูไม่ไปแล้วกูกูงอน เอ้ยทิ้ง ไม่ใช่ปะวะกูอ่านชื่อถูกปะวะ
เฮ้ยระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้วเฮ้ยระเบิดมาแล้ว
เอ้ยมันมาโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวมาแล้วกายเนี้ยมั้ย
ยิงแม่งอ้า
ว้าวไปดูใหม่ดีกว่าวู้
เมาแม่งกายเหี้ย
โถจะโทษว่าทำไมนี่เมาส์อีกอันนึงก็เสียบไปให้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ อ้าวก็ก็เอาลงมาดิจะรู้ไหมมันใช้ได้หรือเปล่า
เออเนี่ย ใช้ได้ไฟขึ้นโถกูเสียบโชว์ไฟไว้เฉยให้มันสวยๆแค่นั้นแหละอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ อ่ะรับรองสวยแน่นอน อ่ะเดี๋ยวจับสายเมาส์ให้ด้วยเอ้าที่ล็อกสายหลุดอีก
ไม่ต้องล็อกก็ได้วุ่นวายว่ะไปไหนก็ไปไป
อ่าอ่า นี่
อ่า สาดหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วเด็กหัวร้อนแล้ว
เข้ามาหรือยัง เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อย ยังไงยังไง
ทำไมกู
พี่ไบร์ทซื้อได้ตอนไหนบอกด้วยเนาะ
โอ้
ซื้ออะไรคะ
ฮะ
โอ้
อ้าไม่ไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ค่
เอาเหรอใค
เสียงไอ้แม่ง
ะ
รใส่อ่ะ
แสบหูออกมาจากหูฟังเลย่
นี ไงล่ะโอ้ดูดูโอ้ยเหี้ยมากันเต็มเลย
intro intro intro
ไม่ใช่โป๊ะโป๊ะอ่ะยังเกรียนเลยอ่ะ งอ พินพิงกินที่ค่ะ อ้าวอ๋อนี่ไงตัวโหดตัวโหด วางเอแล้วไอ้ชาย เพื่อนวางแล้วลูก
Bomb has been planted.
อย่าบอกแล้วมันจะเฝ้าอยู่ในห้องเงี้ย ตัวไหนยิงวะนี่ยังยิงอยู่กับมันอยู่เนี่ย โอ้ย เยโด มันไปกู้แล้ว มันกู้แล้ว ยิงมัน
Bomb defused.
โอ้ ทำไมวะ
โคตรเที่ยเลยอ่ะพี่ไบร์ทแล้วหนูสั่ง พี บี ไอ ซี อ่ะ ไปเจ็ดเอ้ยไปห้าเดือนอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วมันมาเอาเรามาขาย
หน้ากากอะ
เออ ขาย gift box ราคาถูกกว่าไอ้สัตว์ ด่าเลยจริงๆเลย
อ้า วลูกซองตายลูกซองตายแล้ว
เลยต้องมานั่งซื้อแต่เนี่ย คิด มันเสียเงินเท่าไหร่วะ หมื่นสอง อ่ะ เป็นหน้ากากอันนึงอ่ะ
โอ้ อืม ไม่ไปละเพื่อน ไปสิเพื่อน เวลามันถือทำไมมันไม่สวยเลยวะอินฟาโน เวลาดูอย่างเงี้ย ถือดิไอ้ชาย เออชายแม่ง เอาให้โดน เอาให้โดน
โอ้ตัวละครผมเยอะมากเลยฮะ ไม่ต้องเติมอีกนานเลย
กูแล้ววะ แพ้อีกแล้ว ไอ้เหี้ย ห้าศูนย์นะกู ใครคือขิงวะแม่งเชียร์จังเลย ชิบหาย อ๋อ
เราไม่ต้องเติมอีกนานนะดิมี่เอ้ย
โอ้ยดีมยังดองไว้อยู่เลย ยังเปิดไม่หมดเลยของ โอ้ยมันลูกซองอ่ะ กลัว ไปเลยเพื่อน โอ้ โห โอ้โห โอ้โห ไปหมดเลยเพื่อนกู เอา ไปสิเพื่อน โอ้ยเหี้ยเหลือสองคน อ้าว ไปสบายแล้วเรา เอามาอีกแล้ว
Everybody your hand up
ทำไมมีตีนโผล่
โย โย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 
เย โต โอ
โย้โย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 
ย
โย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 โว้โว้โว้
เฮ้ย โอ้ยหกแล้ว
ทำไมนะ
ดูหกแล้วอ่ะ
ศูนย์หกเหรอ
ดูดิ ไม่ใช่สกอร์รวม สกอร์รวม
อ๋อ แม่งทำทีมแพ้ว่ะ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมา ไอ้เหี้ย แม่งหลายรอบแล้วเนี่ยแม่งเอาไปหลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ยเย้มันใช้ระเบิดเห็บหมาด้วยไหม
ดิมี่แม่งกาก
นี่นี่นี่ดูตัวนี้ดีกว่าอู้ยิงอ้าว มาแล้วยิงสิเพื่อน
Show me what you
เยโด เอ้ยมีแววมีแววมีแววอยู่ ไอ้เหี้ยทำอะไรแทงปลาไหล แทงอะไรวะ โอ๊ยอย่างเกรียนเลย ไอ้เหี้ยนี่มองอยู่ด้านหลังกำแพงเนี่ย มัน เออเอออ้าวเพื่อนตายเลยไปดูตัวนี้มันเล่นดิ อืม เควันโหดสัตว์ ด้วยนี่มันแทงอยู่นั่นแหละกูไม่เข้าใจ <laughs> มันไม่เคยใช้เลยไง
สงครามโลกสงครามโลกมันอินมันอิน อาจจะเพิ่งดูหนังประวัติศาสตร์มาก็ได้อ่าอ่า
โอ้โอ้โอ้ ยิงเธอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเย้โต
เอ องัวมันหลบมุมยิงด้วยสัตว์มันอิน
โหดสัตว์อะ
เด็กมันอินเด็กมันอิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีแววชนะนะเนี่ยได้สักวินหนึ่งเถอะวางเถอะ
เออมันรอแทงแล้วมึงดูมึงดูมันรอแทงแล้วสัส
นี่นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนเพื่อนวางแล้ว
Bomb has been planted.
เนอะ
เออมันรอเสียบแล้วออกมามึงโดนจ้วงแน่มึง
ไอ้ห่า
มันอินมันอิน เด็กมันอินเนี่ย
ไอ้นี่นะโอ้ยอยู่นี่โอเค
ว่ามาทางอ้วนอย่ามาทางไอ้เนี่ยแหละ
มาแล้ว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  มาแล้ว
ว่าตายไหมว่าว่ามันแทงได้ไหม
กูว่าอีอ้วนตายแน่เลย
ว่ามันแทงได้เหรอว่ามันเด็กมันเอาได้เหรอ
มาแล้วเอ้าไอ้เหี้ยมึงไป
โหลดอยู่ไอ้บัตรโหลดอยู่ไอ้บัตรโหลดอยู่ มึงต้องให้โอกาสมันกำลังประมวลผลอยู่
โอ้
กระโดดวิ่งผ่านแล้วมันกำลังโหลดอยู่เว้ย
เจ็ดดูทีมกูแล้วหนึ่งวินโหดจัดอ่ะโอ้โห
มันโหลดอยู่สัตว์มันกำลังประมวลผล
กูอยากได้ปืนไอ้อ้วนมั่งยังน่ารัก งอหนึ่งหัวครับ ชอบกดแท็บหนูเป็นโรคจิตไปเลย
มาเชียว
อ้อ ไปแล้วลาก่อย อืม อ่ะอ๋อ มีระเบิดเห็บหมา โอ้เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วเปล่าไอ้ตรงนี้แล้วมันจะมาโดนไหมเนี่ย เอาละ แน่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 จะเก็บปืน นั่นไงโลภมากลาบหายเลยมึง อืมตัวนี้ดีกว่า โอ้ ทำไมเลือดหายไวจัง โดนโดนไหม ว้าหลบเป็นเว้ย อ๋อมีกระโดดยิง อ๋อเหลือตัวเดียวแล้ว หัวแตก ว้า ทีม
All right, let's move out.
ทำไมคีย์บอร์ดมันอยู่ห่างจาก มันอยู่ห่างจังเลยอ่ะ ไม่ชินเลย โอ้ สองตัวนี่มาโอ้ไม่เห็น
สรุปไอ้มาเล่นด้วยปะเนี่ย
อุ้ยอ้าว อ้าว มาจากไหนอะหรือว่า
ไม่สรุปไอ้มาเล่นด้วยปะเนี่ย
เปล่า
อ่ะไอ้ไปไหนอ่ะ
อยู่
ไม่เล่นเหรอ
เข้าเกมมาแล้ววอร์มอยู่ห้องดิมยังไม่จบเลย
พร้อมอยู่ เออ
อืมเรียบร้อย
เล่น โอ เอ ไม่ชินเลยวะ
All right, let's move out.
โนมีให้กำลังใจทีมด้วยนะเว้ยเอาใหม่เอาใหม่อ้าวชิบหายแล้วทีมกูเหลือหกคน เอ้า เอ้า เอ้ามันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ โลค่าอยากมากโอ้ ไอ้เหี้ยเกลียดพวกสอง เอาให้ได้เอาให้ได้โอ้โห
Blue team win.
จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะหาห้องใหม่เลยค่ะ แม่งเอ้ย เบาๆไม่โปร
ไอ้เล่นยังอ่ะรอบเนี้ย
พี่ไอซ์วอร์ม พี่ไอซ์อ้าวห้องเต็มดีกว่า จะให้กดตามมา ห้องไหนดี พี่ไอซ์มาห้องนี้เร็ว ไม่รู้แอดมาทำไมเยอะแยะ อืมวางกด อืม พี่ไอซ์มาเปล่า
แป๊บหนึ่งจะจบแล้ว
โอ้โหมันสามรอบเองห้องนี้
หมด
หาห้องก่อน ได้ห้องแล้ว กดแม่ง
All right, let's move out.
อ้าว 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 อืม นี่เนี่ยอ่าหาย เอ้าทำไมเอ้าปิดพบ โถเอ้ย
Headshot.
โอ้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 อย่าพึ่ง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 เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ้าวอุ้ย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 อ้าว นักรบทน นักรบทน
Fire in the hole.
โอ้โห กระพริบเชียว
Fire in the hole.
เฮ้ยมีระเบิดนี่หว่า ตายดิตายดิ ใจเย็นนะ อะ ไอ้เหี้ยโดนเควันยิงตาย โอ้เฮ้ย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  น้อยๆหน่อยชาย เหี้ยยิงไม่โดน โอ้ นี่ไงล่ะหน้าขาวเลยเพื่อน โอ้โหไกลไป โอ้ยอยากยิงไอ้อ้วนว่ะ หัวมันโผล่
สรุปไอเล่นด้วยยังเนี่ย
ยัง โอ้เอ้ยโอ้เอ้ย ออกมาสิโว้ย อ้าย อ้ายมันมีมันมีใส่กู ไม่มันฟันหนูอ่ะ
เอ้า
มันฟันหนูอ่ะ แม่งเฉาะมีใส่ ชิบหาย อ้าวอ้าวอ้าว ฟาดแม่งเลยนี่ไง โอ๊ยโอ๊ย ฟันแม่งเลย บอกอ้อ
อยู่เซิร์ฟอะไรอ่ะ
เซิร์ฟสิบแปดค่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ยจะลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ยยทำไมกระตุก โอ้ยกระตุก อ่ะ จบเฉย โอ้โห เฮ้
ว่างหมดทุกเซิร์ฟยกเว้นเซิร์ฟสิบแปดโคตรน่าเกลียดอ่ะ เหี้ยมาก คืออะไร คืออะไร
เซิร์ฟอื่นก็ได้พี่ไอ้
คือกูรีบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงได้ดิ
โอ้
นี่ไงบอกแล้ว
อ่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นน่ะ จิมมี่ยิง
เอ้ย
deathmatch หรือวาง bomb
ได้หมดค่ะ
นี่นี่ deathmatch นี่แมทมา
ได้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 
ไอ้ปันก็มา
โอ้กดเลยกดเลย เฮ้ยมีพกไหมอ่ะลืมดู
มันมีพกบอมขายเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมไม่เห็นเหรอ
พกบอมใหม่เอาไม่เปิดพกเว้ย
โอ้โหเฮียไม่เปิดระเบิดด้วย
โอ้ โอ้ยเฮียเอ้ยยิงไม่ได้สักตัว กากจุงเบย เอาปะล่ะเอาเอาบอนี่ไงเอาบอเอาบอ <laughs> โอ้การบีบพวกนี่ทำให้ชีวิตดีจริงๆ
อืม
นี่แน่ อุ้ยอุ้ย โอ้ย
มันไม่ยอมเปิดระเบิดอ่ะ
อืมอืม โอ้ย
โอ้ยเฮียสวนกัน
โอ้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  เอ้ย ระแวงว่ะ อ้าวไว้หาปล่อยให้ขึ้นบ้านไปได้อย่างไร โอ้ยหน้ากากมันหลุด เฮ้ยต้องจัดการสักหน่อยแล้ว
ขวามาขวามา ขวามาสองตัวดิเม่
ตายค่ะตายขอตาย
ขวาน้ำมันซ้าย
อ้าวนี่ขวาลินยิงขวาเมื่อกี้ลินยิงขวาตาย
โอ้ยมันอยู่ข้างบนอ่ะ
อุ้ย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 
ขวาขวามาสองตัว
โอ้ย โอ้ยแต่ไอเหน็บกินเหน็บกินตีนน่ะไป
อุ้ยซ้ายเยอะว่ะดิมี่
ฮะ
เหน็บกินตีน
จะไปช่วยอะไรได้เนี่ย
โอ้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 ตรงไหนยิงวะ
โอ้ยซ้ายไม่ตาย
โอ้อยู่เนียนข้างล่างขวา กระโดดลงจากบันได
ล่างขวา
หันเข้ามุมเลย
ตายแล้วมั้งอ่ะเพื่อนโดดลงไปแล้ว
อืม ตายแล้ว
ตายตัวนึง ซ้ายอย่าลงมานะพี่ดุนะ
โอ้ยตัวกระพริบตัวกระพริบขวา เออแตกไป โอ้ยเหน็บกิน
ไอ้เหี้ยไม่ต้องส่งหากูด้วย
โอ้ย นี่ ยิงแม่งอ้าวไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
ตาย
มาสองตัว
โอ้ย
ดิมี่ช่วยด้วย
<laughs> ยิงไม่ช่วยไอ้ อ้าว ดากุล็อกอยู่ข้างบน
เต็มเลยอ้า ตัวนี้ก่อน
โอ้ยเข้าขวาบ้านแล้วโอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยเพื่อนยิงเออดีมาก อ้าวอ้าวดากุนอฟอยู่ข้างบน ได้ได้เดี๋ยว
อย่าออกมานะมึงอย่าออกมานะมึงอย่าโดดลงมานะมึงอย่าโดดลงมานะมึงอย่าโดดลงมานะกูยิงหน้าเลย
รู้ นี่ไงดากุนอฟอ้าวไม่ใช่ว่ะ
นั่นไงไอสัตว์เอ้ยตกใจ ให้ฟันโดดลงมา
โอ้ ดากุนอฟมันอยู่ข้างบนแต่ยิงมันไม่ได้ ขวาเข้าแล้วอ่ะ
ขวาเข้าเหรอ เหรอวะ
โอ้ยหายหายหาย
ขวา
โอ้มีอีกตายแล้วตายแล้ว
เฮียเฮียแมทริกแมทริกกูเป็นแมทริก
โอ้เฮ้ย
เฮีย แมทริกแมทริกเฮ้ยซ้ายเนียนซ้ายเนียนซ้ายเนียน
ตกใจหมดเลย
นี่พี่ช่วยด้วย
ไหนไหนไหนอ้าขวาโดนขวาจะโดน เดี๋ยวขู่กลางโอ้
ตายแล้วตายแล้ว อ้วนอ้วนสู้ๆอ้วนสู้ๆ
ขวาขวา ขวา
ไปช่วยอ้วนก่อน ขวาตาย
ขวาตายแล้วไปซ้าย
ตาย
ซ้ายอีกซ้ายออก
อุ้ยไอ้เหี้ยซ้ายเยอะ
ตัวมันตัวมันทางเด็กอ้ายกระสุนหมด
โอ้ยเหี้ยขวาซ้ายเลย
เอาตัวนี้
ซ้ายสองตัว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนแล้วมันกระโดดไป
อีกตัวหนึ่งดิพี่เออสวยสวย
ต้องลงซ้ายแล้วแหละอืม
เออไอ้เหี้ยลัดกูอีก ซ้ายอีกตัวหนึ่ง
ยิงมันไม่โดนอีกอีก
แตก มันมาแล้วซ้าย
อ้ายยังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ ขวาหัวไม่ทัน
ยิงมันไม่โดนอ่ะ
กลางโดดพี่ไอ้
ยิงแม่งไม่โดนไอ้สัตว์
กลางซ้ายตายซ้ายออก
อุ้ยสายเยอะ
ตายอ้ายมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ขวามาขวามา
มันมันโดน <laughs> อยู่กลางสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอตัวบน
โอ้ ยเหี้ยลมกู ไอ้เหี้ย
จัดการเลย นี่ไงไอตัวบนนี่กระต่อจังเลย
เออ ไอ้สัตว์ตัวบนไอ้เหี้ยมาก
ว้าวขวาเต็ม โอ้ยหน้ากากมันหลุด ตายยังวะ ยังอีก
โอ้โอ้เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายตายละ
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยเสียงดังดัง
โอ้ยตัวบน ตัวบนตัวบนตัวบน
มันกวนตี
ตัวบน
นยิงไป
ตัวบนตัวบน
ทุกคนอ้าวหายไปไหนอ่ะอืมตายตาย
โอ้ยสายเยอะสายเยอะสายล่างเยอะเลยโอ้ยเหี้ยขวาเนียนบ้านเราตัวหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยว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 
หมดเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้มัน
มันไม่แน่นอ่ะ จะปิดหูเขาทำไมอ่ะ
หูฟังกระเทือน
หลังโอ้ยหลัง
ไม่เห็นสะเทือนเลย
เนียน
จับมันกระเทือน
เนียนขวาตัวหนึ่งเนียนขวา
โอ้ยจบพอดีอ้าวแพ้โอ้
โอ้ยแพ้ได้ไงวะ อะไรวะพวกเรายิงได้ตั้งเยอะ
นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยข้างล่างก็แจกบันไลเลย
โอเค
เอ้าไม่บอกลาก่อนเหรอไอ้ควาย
โอเคงั้นขอจบ เอ่อเล่น
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
อี พีที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ยิงยิงยิงไก่สไตล์ดิมมี่ บ๊ายบาย
เอ้ยไม่ฝากเขา subscribe เหรอ
ฮะเออฝากกดติดตามกดจับตะไคร้ด้วยนะคะบาย
เออเออ